การลดภาระงานครูด้วยเทคโนโลยี ทรี in วัน ของโรงเรียนบ้านห้วยขี้เหล็กสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ในยุคที่ครูต้องรับผิดชอบงานนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนจำนวนมาก ทั้งการจัดทำเอกสารการประชุมการรายงานข้อมูลต่างๆและการประสานงานกับผู้ปกครอง ทำให้เวลาที่ควรใช้กับนักเรียนถูกลดทอนลง ส่งผลให้คุณภาพการจัดการเรียนการสอนอาจไม่ได้เต็มประสิทธิภาพตามที่ควรจะเป็น ด้วยการเล็งเห็นความสำคัญนี้ตั้งแต่ระดับสพท.ลงสู่ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ซึ่งประกาศนโยบายลดภาระงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อนด้านข้อมูลสารสนเทศ งานเอกสารรายงานต่างๆในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยขี้เหล็กจึงตอบรับนโยบายสู่การปฏิบัติโดยมีรูปแบบการปฏิบัติงานด้วยระบบการจัดการเอกสารและปฏิทินงานครูด้วยเทคโนโลยี ทรี in วัน ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Google Drive และ Google Calendar ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้งานง่ายเข้าถึงได้ฟรีและครูส่วนใหญ่คุ้นเคยอยู่แล้วจึงสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงเห็นผลไว จุดประสงค์ก็เพื่อในการลดภาระงานด้านธุรการ เพิ่มช่องทางการประสานงานระหว่างบุคลากรในโรงเรียน สร้างความรวดเร็วในการสื่อสารระหว่างผู้ปกครองนักเรียนจัดระเบียบการเก็บเอกสารและการจัดตารางงานอย่างเป็นระบบไม่ซ้ำซ้อนการแจ้งเตือนไม่ให้พลาดกิจกรรมสำคัญที่กำหนดไว้ ส่งผลให้ทุกคนสามารถบริหารเวลาได้ดีขึ้นโดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้โรงเรียนมีระบบการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ ครูสามารถใช้เวลามากขึ้นในการมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างแท้จริง ขั้นตอนการดำเนินงานเริ่มจากผู้อำนวยการคณะครูสร้างความเข้าใจในเป้าหมายเดียวกัน นำเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตติดตั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ Google Drive และ Google Calendar ลงในเครื่องมือสื่อสาร เสริมความรู้ด้วยการอบรมสาธิตการใช้งานร่วมสร้างช่องทางการเก็บและแชร์คลังสารสนเทศของโรงเรียนร่วมกัน จากนั้นทุกคนนำไปใช้ในการทำงานทั้งในห้องเรียนและงานอื่นๆของโรงเรียน ผู้อำนวยการและครูผู้รับผิดชอบด้านเทคนิคร่วมติดตามข้อมูลจากงานต่างๆ ทุกคนร่วมแลกเปลี่ยนแบ่งปันเทคนิคให้สามารถใช้ได้อย่างคล่องแคล่วและต่อเนื่อง สรุปคือเริ่มจากเข้าใจอบรมนำไปใช้จริง สื่อสารติดตามแบ่งปันและทำให้ยั่งยืนโดยต่อยอดด้วยแอปพลิเคชันอื่นๆ ตามความต้องการของคุณครูเป็นไปตามรูปแบบการบริหารงานขี้เหล็กโมเดล ผลลัพธ์ที่ได้จากการนำเทคโนโลยี ทรี in วัน มาใช้ ทำให้บุคลากรในโรงเรียนบ้านห้วยขี้เหล็กมีความสุขในการบริหารเวลามากขึ้น การใช้ไลน์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสาร ข้อมูลส่งถึงกันรวดเร็วการสื่อสารกับผู้ปกครองได้ตรงจุดสามารถติดตามพฤติกรรมหรือภาระงานนักเรียนได้ครบถ้วน ครูสามารถส่งเอกสารแบบออนไลน์ ลดการใช้กระดาษและเวลาทำสำเนา ลดงานซ้ำซ้อนจากการกรอกข้อมูลหลายช่องทาง ครูไม่ต้องทิ้งห้องเรียนมาเดินส่งเอกสารด้วยตนเอง อีกทั้งประโยชน์ก็มากมายช่วยจัดเก็บเอกสารเป็นระเบียบทุกอย่างเก็บไว้ใน Google Drive ตามหมวดหมู่ค้นหาง่ายเข้าถึงจากที่ไหนก็ได้ ลดปัญหาเอกสารหายหรือหาไม่เจอ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมร่วมกันทั้งโรงเรียน แชร์ปฏิทินงานกิจกรรมโรงเรียนใน Google Calendar ช่วยหลีกเลี่ยงงานชนกัน งานจึงสำเร็จตามเวลาที่กำหนดและที่สำคัญครูมีเวลาโฟกัสกับการสอนมากขึ้น ซึ่งปัจจัยความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากการสนับสนุนจากผู้อำนวยการที่เข้าใจและเห็นความสำคัญในการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดภาระงานครูรวมถึงความร่วมมือของครูในโรงเรียนทุกคน การมีทัศนคติที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงเปิดใจเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆและช่วยเหลือกันภายในโรงเรียน การสื่อสารภายในที่มีประสิทธิภาพเป็นรูปแบบเดียวกันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง การใช้งานจริงอยู่เสมอ อีกทั้งการวางระบบให้ชัดเจนและพัฒนาติดตามผลอย่างต่อเนื่อง กล่าวได้ว่านโยบายการลดภาระงานครูด้วยเทคโนโลยี ทรี in วัน สร้างสรรค์ได้อย่างลงตัว ส่งเสริมให้ผู้บริหารมีความเข้าใจใส่ใจจัดการวางระบบยุคใหม่ตามสมัยสังคมโลก ครูและบุคลากรให้สนใจก้าวทันเทคโนโลยีมีการปรับประยุกต์ใช้ทั้งงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการจัดการเรียนการสอน เพิ่มความสะดวกรวดเร็วส่งผลให้มีเวลามีความสุขในการทำหน้าที่สร้างเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันทุกมิติต่อไป โรงเรียนบ้านห้วยขี้เหล็กขอบคุณค่ะ